ว่าแล้วนะมันบ่เลิกกูนะ
มา
สอดนะเว้ย
คันเฮาได้เจาะ
สอดบ่สอดบ่
สอดทางนี้ซับโตมันบ่จักนี่
โอ้ย
นี่
โอ้ย
เออเด้เด้เด้นี่นี่นี่
เอานี่
ของแท้มันนี่นี่เห็นบ่
เอานี่นะกล่องนี่นะ
นี่ติ้งเลยติ้งเลยนี่นี่
ถ่ายนะได้บ่เห็นหุ่ง
นี่นี่นี่เห็นไหมน้องเห็นแล้วแล้วนี่เออ
นี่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 เอ้ย
มันมาแล้วโอ้เห็นหัวมันแล้วหัวมันแล้วพี่น้องหัวทางนี้
โอ้ย
หัวหมูหมูอยู่ในหู
ลูกงูน้อยลูกงูน้อยพี่น้อง
นี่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 
ระวังเพื่อนตะแควพี่น้อง
มันดีติงดิ
นี่นี่มาถ่ายไกลๆสิถ่าย
คน นายพันยกโป้ยกโป้เนี่ย
ถ่ายทุกคนนะตี้เออ
บ่ทายนะคน
ถ่ายทุกคนสิเป็นบ่อ้นบ่ขุดคนขุดเออป้าบบักซีบโลด
ออกไปออกไป
จับเลยตีจับเลยตี
จับจับจับเลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
จับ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 หางมัน
จับไป
มันเหี่ยวนะ
พี่น้องอู้
มันเล่นบ่จักเว้ย
มันสิอยู่บ่จะกิน
แถวหลังผู้ใหญ่เขาทิ่มมันมันมันอยู่บนเดียว
น่าเหี่ยวโตมันนี่ นี่นี่นี่
ล้มแล้วบ่โตมันจะสิดึง
มันตี
ย่อ
บ่นะจับหางมาก็ได้
โอ้ย
โอ้ย
จะตีนหลัง
บ่ล้มโตมันนะ
ป้องมันบ่ทันล้มนะ
โอ้ใหญ่เติบพี่น้องใหญ่เติบใหญ่เติบ นายพรานเฮา
จับได้เว้ย
เออจับหัวหัวมันปั๊บโลด ปั๊บมักซิบโลดอันนี้
เห็ดดีๆได้เว้ย
ไงเว้ย
โอ้ใหญ่ไป
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแห้งเว้ย
โอ้พี่น้อง เอาแล้วโอ้
มาแล้ว
แนวนี้ตะวะโอ้ใหญ่เว้ย
นายพรานซ้ำเฮามันอีกแล้วมื้อนี้
ซองเลย
มาแล้วทุกคน
โอ้ตัวถึกมันถึกมัน
โอ้โหพ่นแขวคักเว้ย ใส่ตะเปียกเอานี่จับ
จับจับหัวมันเลยได้
นี่ได้เว้ย
เขาจะมือนะมัน
โอ้
สีจะเป็นน้ำนอง
ผลงานขนาดเลยพี่น้อง
มาครบเลย
เอาเลย มันนี่เอาเลย
โอ้ยมาเนี่ยก็มานขนาดพี่น้องเอ้ย
มันนี่เอาเลยเด้แห่งบ่ตายนี่นี่จะเฮ็ด คันมันตายมันบ่เอา
มันเอาอีกแล้วบ่ได้ได้นี่
ครับมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
ยก
เฮ้ดำแท้แท้โถมันขู่
เฮ้ย
เสดำ
ไปออกประทายอยู่นอกพี่ให้เด็กน้อย
บ้าบักอันนี้กะ มันคือห้าวอะไร
เป็นคลิปยาวเลยนี่
มันนั้นนั้นใส่สบมือมันนั้น
ของแท้ของแท้
มือมันห้ามมัน
โอ้ยลาบเลือดเด้อปลอมเด้อ
คุบคอมันเลยห้ามมือมันใหญ่
เผาคนออก
ซ้ำปอกเนาะ
โอ้ยแน่นอน
ฮะ
ใช่พอมาอาย
โอ้
มันเบิ่งมันถึง
จากคน
กัดมือซื่อ
กินนะ
เอาเขากินมันสิได้เท่าไหร่ คนเขาบังละลาย
ก็ได้แล้วบุราสาวพัด
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยดำ
คนละแวงมือจะ
เอาเบ้อจับใส่ใส่ เฮ็ดคือจะเฮ็ดเบิ่ง
อยู่แต่ห้างมันเลย
เฮ็ดแนวมัดมันน่ะนะห้อยมัน
ตีน
อันเด้ตัวนี้นี่นี่มัดนี่
การลาน
ว้าวกัดที่มันจะไหล